สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่14นะครับข้อที่ 28 ถึง 33 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าแบบอย่างการพัฒนาความเชื่อหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงให้สาวกนั้นเดินทางไป ข้ามทะเลสาบกาลิลีพวกเขาก็เจอพายุและเวลานั้นเนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าก็เสด็จมานะฮะจากในบนฝั่งแล้วก็มาช่วยเหลือพวกเขาขณะที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมานั่นเองก็มีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เราได้ข้อคิดเกี่ยวกับการพัฒนาความเชื่อผมอยากจะอ่านนะครับฝ่ายเปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้วขอทรงโปรดบอกให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาว่ามาเถิดเปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูแต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัวและเมื่อกำลังจะจมลงก็ร้องว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วยในทันใดนั้นพระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้แล้วตรัสว่าท่านสงสัยทำไมท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริงเมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้วลมก็เงียบลงเขาทั้งหลายที่อยู่ในเรือก็มาหมอบกราบพระองค์ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรพระเจ้าจริงแล้วเวลาที่ชาวยิวพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับทะเลเนี่ยนะครับมักจะพูดถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่เช่นตอนพระเจ้าได้ทรงแยกทะเลแดงออกใช่ไหมครับเมื่อพระองค์ทรงห้ามคลื่นห้ามลมเป็นการแสดงถึงฤทธิ์อำนาจอันสูงสุดของพระองค์และในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าก่อนหน้านั้นพระองค์ก็ทรงห้ามคลื่นตอนที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในเรือและตอนนี้ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่พระองค์ไม่ได้อยู่ในเรือและพระองค์ก็เสด็จมาหาพวกเขาและก็จัดการกับคลื่นลมเหล่านั้นดังนั้นเองเนี่ยนะครับเวลานั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้ากำลังเสด็จมาเปโตรเห็นดังนั้นเปโตรก็ทูลพระองค์บอกว่าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้วขอให้ข้าพระองค์เดินไปบนน้ำหาพระองค์เราคิดว่าคำพูดแบบนี้เป็นยังไงครับคำพูดแบบนี้ไม่ใช่เป็นคำพูดที่น่าขบขันแต่มันเป็นความพูดแห่งความกล้าหาญถ้าคนเราอยากจะพัฒนาความเชื่อมากขึ้นเราต้องกล้าและการกล้านั้นก็ต้องกล้าอยู่บนหลักการว่าสิ่งนั้นเรากำลังทำเพื่ออะไรสำหรับเปโตรนั้นการมีประสบการณ์กับพระเจ้าสำหรับเขาเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับบางคนการมีประสบการณ์ไปกับพระเจ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากมายนักเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าแต่สำหรับเปโตรเมื่อเปโตรเห็นคุณค่าก็อยากจะพัฒนาความเชื่อของเขาให้มากยิ่งขึ้นคนอื่นที่เป็นสาวกไม่มีใครสนใจเรื่องเหล่านี้หรือไม่กล้าที่จะทำดังนั้นเองสิ่งแรกนะครับพระเจ้าได้ประทานความกล้าให้กับเขาดังนั้นเองการพัฒนาความเชื่อต้องมีความกล้าถ้าไม่กล้าทำไม่ได้อันที่สองครับรอคอยบัญชาสังเกตว่าในพระคัมภีร์ตรงนี้พระองค์ทรงตรัสว่ามาเถิดเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่ามาเถิดเขาก็ไปหาพระองค์เราเองต้องรอคอยบัญชาจากพระองค์ก่อนครับอย่าทำตามใจของเราถ้าพระองค์ไม่ตรัสสั่งว่ามาเถิดอย่าเพิ่งเดินไป นะครับแต่เมื่อพระองค์ตรัสว่ามาเถิดเขาก็เดินบนน้ำไปหาพระองค์ขอบคุณพระเจ้ากับข้อ29บอกชัดเจนเขาเดินไปหาพระองค์แต่ข้อที่3ครับแน่นอนการที่เราพัฒนาความเชื่อบางครั้งก็เจอกับความกลัวเขาเจอคลื่นใหญ่โตมโหฬารนะครับเขาก็กลัวเหมือนกันขณะที่ความกลัวเกิดขึ้นเขากำลังจะจมลงและเขาร้องเรียกพระองค์แต่กันเองสิ่งที่3ที่เราจะพัฒนาความเชื่อคือร้องเรียกพระองค์อยู่เสมอโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเจอวิกฤตเราต้องยิ่งร้องเรียกพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อเปโตรร้องเรียกพระองค์พระองค์เอื้อมพระหัตถ์จับมือจับเขาไว้ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเมื่อเราเองนั้นปรารถนาจะพัฒนาความเชื่อของเราบางครั้งความเชื่อของเราอาจจะถูกขัดขวางด้วยบางอย่างแต่เมื่อเราร้องเรียกพระองค์พระองค์ก็เอื้อมพระหัตถ์จับเราและดึงเราขึ้น แม้ว่าพระองค์จะต่อว่าเขาว่าความเชื่อน้อยจริงๆก็ตามนะครับแต่ยังไงก็ตามคนอื่นไม่ได้มีประสบการณ์แบบนั้น แต่หลังจากที่เปโตรมีประสบการณ์ทุกคนกลับมาหมอบกราบลงต่อพระองค์และบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่เปโตรกลับไม่ได้รับเกียรติอะไรเลยนะครับวันนี้เป้าหมายในการพัฒนาความเชื่อไม่ใช่เพื่อเกียรติของเราแต่เพื่อเกียรติของพระเยซูคริสต์อย่างนั้นเองวันนี้เมื่อเราพูดถึงแบบอย่างการพัฒนาความเชื่อหนึ่งครับเราต้องมีความกล้า2ต้องรอคอยพระบัญชาอันที่3ต้องร้องขอพระเมตตาและเราจะพัฒนาความเชื่อได้อย่างดิบดีทีเดียวครับขอพระเจ้าเมตตาครับ